สวัสดีครับ ทักทายทุกๆคนทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงเด้อครับเด้อ ทักทายพี่น้องเฮาทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ มื้อนี้อานนท์น้ำโขงเข้างานกลางเว็นวันครับผมนะ กำลังเตรียมท่าจะออกงานแล้วครับผม ออกงานทุ่มหนึ่งนะครับ 19 นาฬิกานะครับผม มื้อนี้เฮาก็มาเว้าจาภาษาชาวบ้านนะครับ เว้าจาภาษาคนทำงานนะครับ เว้าจาทักทายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับทุกคน ในคลิปนี้เนาะนะครับ คลิปนี้เฮาจะมาเว้าเรื่อง การเว้าเรื่องของเจ้าของที่ผิดพลาดนะครับทุกคน ความผิดพลาดของเจ้าของ บางคนอาจจะสงสัยเนาะ บางคนอาจจะสงสัยว่าความผิดพลาดของเจ้าของคือสิมาเว้าสู่คนอื่นฟัง แม่นบ่ครับ ความผิดพลาดของตัวเอง ทำไมต้องมาพูดออกสื่อ ทำไมต้องมาพูดให้คนอื่นรับรู้ด้วย มีใครไม่เคยผิดพลาดไหมครับทุกคน ในโลกนี้มีไหม ในโลกนี้มีคนไม่เคยผิดพลาดไหม ไม่เคยทำผิดเลย มีไหม ผมว่าไม่มีนะครับ ทุกๆคนในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เคยผิดพลาดมาด้วยกันทั้งนั้นนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะกล้าพูดหรือไม่กล้าพูดเท่านั้นเอง บางคนก็อาจจะไม่กล้าพูด แต่บางคนกล้าพูดเพราะอะไร มีอยู่สองคน คนหนึ่งกล้า คนหนึ่งไม่กล้า ที่ไม่กล้ากลัวคนอื่นเขาว่าเราไม่ดีใช่ไหม ที่ไม่กล้านะครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของอานนท์น้ำโขงนะ แต่คนที่กล้าพูด ไม่กลัวคนอื่นว่าเราไม่ดี ไม่กลัวเลย คนที่ไม่กล้าพูดกลัวคนอื่นว่าเราไม่ดี มีอยู่สองคน ให้เพื่อนๆทุกคนตัดสินใจว่าใครถูกใครผิด ทุกอย่างที่เราผ่านมาครับทุกคน ที่เราผ่านมาเราใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กจนโต จนโตเป็นผู้ใหญ่ จนเป็นผู้ใหญ่จนมาแก่เท่าทุกวันนี้เหมือนอานนท์น้ำโขงนี่ครับ ตอนนี้ก็อายุ 54 ปีแล้วนะครับ เลยวัยกลางคนแล้วครับทุกคน เลยวัยกลางคนมาแล้วนะครับ ย่อมมีเรื่องผิดเรื่องถูกในการใช้ชีวิตเป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราเอาอะไรไปวัดว่ามันถูกหรือมันผิด อะไรก็ตามที่เราทำแล้วมันมีความทุกข์นั่นแหละคือมันผิดแล้วครับทุกคน ถ้าเราทำลงไป มันมีความทุกข์ มันอาจจะเอาสุขมาบังหน้านิดนึงแต่มันก็ทุกข์อยู่ดีนะครับ นั่นคือไม่ดีแล้วนะครับ รู้อยู่ว่ามันต้องเป็นทุกข์แต่เราก็ยังไปทำนั่นก็ยังไม่ดีแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องไม่ดีของเรา ยกตัวอย่างเราทำผิดศีล5ข้อ ไม่ว่าข้อไหนก็แล้วแต่นั่นก็คือไม่ถูก นั่นก็คือทำผิดนะครับ ผิดกับตัวเองด้วย ผิดกับคนอื่นด้วย เบียดเบียนคนอื่น ให้เจ็บช้ำน้ำใจด้วยวาจา เบียดเบียนคนอื่นให้เจ็บทางร่างกาย ไม่ดีทั้งนั้นครับ ไม่ดีทั้งนั้นนะครับ เป็นเรื่องที่ผิดพลาดจากอดีต แต่ถ้ามันผิดพลาดในอดีตผ่านมาแล้ว แต่ปัจจุบัน เรามาแก้ไขให้มันดีขึ้น ยกตัวอย่างตั้งแต่เด็กเราไม่มีความอดทน พอเรามาเป็นผู้ใหญ่มาเป็นหนุ่มเป็นสาว เราก็เพิ่มความอดทนให้ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ จนประสบความสำเร็จ ตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนเป็นเด็กโตขึ้นมาก็ตั้งใจทำงาน เป็นผู้ใหญ่มาก็มีความอดทนดูแลครอบครัว เป็นเสาหลักให้ครอบครัวได้ ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณครับทุกคน แต่เราต้องเริ่มต้นด้วยการฝึกฝน แต่มันก็ต้องมีความผิดพลาด มีความที่ถูกที่ผิดเป็นเรื่องธรรมดา ในระยะเวลาที่เราเดินมานะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงถูกและผิดนะครับ คนที่กล้าพูดว่าตัวเองทำผิดเนี่ย ก็คือเขาแก้ไขนะครับ เขาแก้ไขในอดีตมาแล้ว ปัจจุบันเขาทำตัวดีแล้ว เขาก็เลยกล้าพูดความจริงครับทุกคน เขาก็เลยกล้าพูดความจริง เพื่อชำระบาปให้ตัวเอง แล้วก็จะไม่กลับไปทำอีก นี่ก็คือคนพูดความจริง ส่วนคนที่ไม่พูดความจริง ยังไงก็ไม่มีใครรู้ เราทำไม่มีใครรู้หรอก เราไม่พูดไม่มีใครรู้ ลืมไปไหม ว่าเราก็คน เรารู้ว่าเราทำผิด เราปิดบังไม่ได้หรอกทุกคน เราทำผิดพลาดเนี่ยพูดไปเหอะ ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกลัวใครว่า พูดให้เขารู้ว่ามันผิด แล้วเรามาแก้ไข แก้ไขแล้วมันดีขึ้น ชีวิตเราดีขึ้น ลูกหลานที่เขามาได้ฟังคลิปนี้ ลูกหลานที่เขาได้มาฟังที่เราพูด เขาก็จะไปแก้ไข อย่างเรากินเหล้าเมายาไม่เอางานการเอางาน แต่ในอดีต แต่ปัจจุบันเราทำตัวดีแล้ว เราทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง เลี้ยงครอบครัวดูแลตัวเองได้ ไม่เป็นภัยกับสังคมไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น นี่ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี ดีกว่าที่เราจะไปปกปิดไว้ แต่ลืมไปไหม คนที่ปกปิดเนี่ย รู้อยู่ ว่ามันถูกมันผิด คือความดีมันจะแตกต่างกันมากนะครับทุกคน ความดีที่เราได้พูดไปเพื่อแชร์ประสบการณ์ ให้เพื่อนได้รู้ แล้วเราก็แก้ไขตัวเองดีแล้ว ดูแลตัวเองดีแล้วนะครับ ความจริงมันจะเกิดขึ้นในใจเรา มันจะสอนให้เรารู้ว่า ความจริงไม่ว่าจะเรื่องดีหรือไม่ดี พูดไปเหอะนะครับ แต่เรื่องที่มันดีที่เราทำอยู่แล้วว่ามันดีเนี่ย เราไม่ต้องพูดคนอื่นเขาก็รู้ เขาก็เห็นนะครับ เราไม่ต้องพูดหรอกเขาคนอื่นเขาก็รู้ แต่เรื่องที่ไม่ดีเนี่ย คนส่วนมากปกปิดไว้ในอดีตนะครับ อันนี้พูดถึงนะครับ อันนี้ในคลิปนี้มาพูดถึง ความถูกความผิด คนกล้าคนไม่กล้าเนาะให้เพื่อนๆไปตัดสินใจเอาเนาะครับ ในคลิปนี้ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามอานนท์ ลุ่มโขงไว้เนาะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะตามการกระทำของเรานะครับผม ทุกคนครับ บุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแกก มันบ่แยกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจังเขาเขานี่เฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินเด้อพี่น้องเด้ออยากได้ดีก็ทำดีครับทุกคน อยากได้เงินก็ทำงานครับทุกคน อยากได้ไม่ดีก็ทำไปเลยครับทำอะไรก็ทำไป สวัสดีครับผม บ๊ายบาย